เพราะว่าลูกเอาตีนเหยียบคันเร่งอย่างดีไว้เดี๋ยวก็ลูกคนมุ่นพวงพวงมาลัยเอา เออ ตีนเหยียบพวงมาลัยได้นี่
ไอ้โยโยโย โยสาว คุยกับสาวดิ โยสาว
มา ให้พอมา โชคชัย โชคชัยครับ โชคชัย โชคชัย กดอันโน้นกดอันโน้นพวงพวงมาลัยอันโน้นอันโน้นข้างล่างเนาะ รอพี่ดิ